ยายเก๋เอามาล้างอีกก่อน
เอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เกจะพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูคือ ทอดด้วงมะพร้าวนะคะ พี่น้องค่ะ นี่คือได้มาสดๆเลยค่ะนี่ โลละ 300 บาทนะคะ พี่น้องเบิ่งดู แต่ว่ากี้เห็นเขาเจ้ากินแบบว่า กินสดๆไหม เราก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่นะคะ แล้วก็กินแบบสดๆกระดึบกระดึบแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือเฮาล้างสามน้ำแล้วนะคะ พี่น้องคะ ล้างสามน้ำนะคะ คือเฮาแช่ไว้ให้ขี้มันออกค่ะพี่น้อง สดๆเลย สดๆเลย กระดึบกระดึบกระดึบ นุ่มค่ะ นุ่มนุ่มนิ่มนิ่มนุ่มนุ่มนุ่มนิ่มนิ่ม เอ้ย พี่น้องคะ เป็นอาหารที่แบบว่าแพงนะคะ ส่ำกันกับแมงกอกค่ะพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าก็บ่แพงส่ำแมงกอกดอกว่า วันนี้เกสิมาต้มน้ำนะคะ อันนี้คือต้มน้ำลวกนะคะ พี่น้องคะ ลวกก่อนจั่งเอามาทอดนะคะ ทอดใส่ใบมะกรูดตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเกจะทำการล้างก่อน เนี่ย กระดึบกระดึบ ด้วงมะพร้าวค่ะพี่น้อง ค่ะ รอมันสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ แล้วเราจะเอาไปลวกนะคะ ช่วงที่เฮารอน้ำนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องสังเกตได้ กระดึบกระดึบสดๆเลยนะคะ พี่น้องคะ เกเห็นในเน็ตเขาเจ้ากินแบบสดๆเลยค่ะ แบบเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ คือสินักขี้กระเดียมปากเลยเนาะพี่น้อง อ่ะ น้ำเริ่มร้อนแล้วค่ะ ลวกไปนะคะ ลวกลงไปค่ะ ลวกก่อนนะคะ พี่น้อง เฮาจั่งเอาไปทอดนะคะ กำลังสรุปแล้ว นะคะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเกสิเอาน้ำออกนะคะ เฮาลวกเลยแล้วเฮาก็เทน้ำออกค่ะ เอ้ย แล้วก็ตั้งกระทะค่ะ ร้อนๆ ใส่น้ำมันค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ คือเอาตะไคร้ใบมะกรูดใส่นำกันเลย ลงไปนำเลยนะคะ น้ำฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้วเอาลงไปเลยค่ะ อุ้ย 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 เราต้องระวังนะคะ มันจะกระเด็นนะคะ เดือดบุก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 ค่ะ ถ้าพี่น้องเขาบ่ได้สังเกตก็สิคล้ายๆ รถด่วนแหละค่ะพี่น้อง มันจะเป็นคล้ายๆ รถด่วนนะคะ เดี๋ยวทอดให้มันสุกนะคะ แล้วเรามาปรุงนะคะ ตอนนี้ยกไก่บ่ได้ค่ะพี่น้อง มันเริ่มแตกแล้วค่ะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง แล้วเราจะมาขัดกรองเอาน้ำมันออกนะคะ แล้วเราจะมาปรุงนะคะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง
สอง สาม
เสร็จแล้ว กรองน้ำมันค่ะพี่น้อง
โอ้ย กะฮ้อน
เอาใส่อันนั้นก่อน
ใส่น้ำมันแล้วค่ะพี่น้องคะ ใส่ผงนัวนะคะ ใส่พริกไทยค่ะ ใส่รสดีค่ะ โอ้ย ขากล้องบ่มี ตาลายแน่เด้อค่ะ คนเข้ากันค่ะ ขากล้องบ่ได้มาค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เมนูนะคะ เมนูทอดด้วงของเฮานะคะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ นี่คือขั้นตอนการทอดด้วงของเฮานะคะ อร่อยพี่น้อง แซ่บอีหลี
เขาเอิ้นอิหยัง นมตึงแต่หน้าเหี่ยวคือถุงผักเสียนก็บ่ผ่านแล้วหรอ
ตำข้าวเปียก พะนา
รายการบ่ต่อ
ไปตำ
เว้าประวัตินางมาดูดู เออ เว้ามาในตอง เออ โลกจะได้รู้ว่ากระเทยเฒ่าดูนะเขารายการทำไรตอง
เนี่ยกระเทยเฒ่าพุ่น
กระเทยเฒ่า กระเทยเฒ่าก็มีแต่อัน
มันเป็นรสชาติแบบใด เป็นคือขนมเส้นบ่
กิน
กินดู
บ่
แซ่บกว่า
กินบ่ กินบ่ลูก
แซ่บ
กินอันนี้ไปนำค่ะพี่น้อง เบิ่งหมอลำไปพร้อมค่ะ เอายังล่ะ โอ้ย
พี่เก๋ชิมดู
มันเป็นเหมือนไอ้ข้าวปุ้นเปียกไหม
จะได้รีวิวเพื่อนถูก
มันแซ่บกว่า
อันนี้คล้ายๆแบบว่าข้าวเปียก
เส้นบ้านเฮา
ข้าวเปียกเส้น หรือว่า มันคล้ายๆแบบว่าอันอิหยังก่อ ดองแดงไหม
ข้าวเปียกเส้นนี่ละ
บ่คือดองแดงบ่ รสชาติ
ก๋วยจั๊บญวน ได้ปะ
อันนี้ลวกเองกันบ่เนี่ย
พี่เก๋เส้นแบบยำบ่ขาดมาก
แม่นบ่
หนุบ
ถ้าคนแข้วไม่ดีล่ะ
หนึบ
ถ้าคนแข้วไม่ดีล่ะ
ลืดเอา ลืด
ลืด
สิลืดให้เบิ่ง
เอาซิม
นี่นะคะ
มาแล้ว ฉันออกมาแล้ว เมื่อกี้ฉันออกมาแล้ว งามบ่
แล้วมันดีดตา พี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
อุ้ยลืม
อีหยังอีก
ลืมนางเอกของมันเลย
คืออีหยังอ่ะ
มีพระเอกนางเอกพ่อ
มีพระเอก
ว่าเป็นหมอลำ
มีแต่พระเอกมัน
ว้า เกี่ยวบักโดน
ลืมนางเอกเลย
อะไรอ่ะ
อีหลี
อันนี้คืออันหัวใจของอันตำนี่เล่นบ่
แม่น
กินตามบ่เพิ่น
ถ้าอยู่คิดพอ แต่ว่าอันด้วงเก๊กสิหมดแล้วค่ะพี่น้อง
ด้วงเกลือ
มันเผ็ดเนาะ
ด้วงเกลือ
เผ็ดมากแล้ว
เอากินโชว์ดูกัด
ถ้ากัดกินแล้วจะอร่อย
อันหนึ่ง สอง รีวิวดู
ต้องกินกับเส้นนะคะ
ปาด เส้นยาวกว่าสายไฟ
เออ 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 มันดูไปแต่เขาตาก็อย่าง
ตัวนี้นะคะ จะมีความหนุบนิดนึง แล้วก็มีความแบบว่า เผ็ดอม
อมเค็ม
เผ็ดอมโคย
อมเค็ม
ถ้าตัวนี้ไม่นัวให้หันมากินแมง ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เค็มก็หันไปกินแมงใช่ไหม
เชิญชวนนะคะ เพิ่มความนัวด้วยแมงกระดาษ เออ อันด้วงกระดาษ ความบางของด้วงนี้ อยู่ที่ 2 มิล
สรุปจะรีวิวอันนี้รีวิวอันนั้น
ให้กินคู่กัน
ไก่กินคู่กันเนี่ยสูเห็นว่ากระไดอันเห็นว่าอันนั้นมันเข้มกับบ่ได้เข้มหลายปานนั้นเด้อ
พี่จูระวังเขียวหัก
แซ่บป่ะจ้า กินมาปากบ่แท้
อันนี้คือพี่น้องคะ นี่นะคะ คือข้าวเปียกตำนะคะ ตำข้าวเปียกพอนะว่าจะเคยได้ยินนี่แหละ
ดีดใส่ตา
อันนี้เส้นเหนียวนุ่มนะคะ
เจ้าที่ว่าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมานะคะ เก๋ไปล้างตาก่อน
เอายังก่อน
ดูดเมื่อกี้เกือบเข้าตาแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมานะจ๊ะไปล้างตาแป๊บ มึงปากบานเพแว่แล้วมึงเบิ่ง
พริกแห้งพริกแห้ง
โอ้
สวงอุ้ยซองมั่ง
ตำแต่ว่าใส่กระเทียมเจียว
หอมเจียว
โอ้หอมเจียว
นี่ขนาดนานๆทีเข้าครัวนะคะ
จะเปิดร้านแล้วนะ จะเปิดให้สั่งผ่านแก๊ป
สั่งผ่านแก๊ปได้ มีตำหมี่กรอบด้วย
สั่งผ่านแก๊ป
ผ่านฟู้ดแพนด้า
มีตำหมี่กรอบ มีตำข้าวเปียก
บายพ่อครัวหัวควย
หัวควาย
อ๋อ หัวปาน พ่อครัวหัวปาน บักอันนี้ที่รอเนี่ย
เนี่ยก็บ่สู้อันนี้กูดอกว่า เนี่ย
ลืม
ลืมเนื้อ
ศิลปินผู้ไทย ศิลปิน ไม่ยังบ่เนี่ย
แห้งมวนแห้ง
พี่น้องคะ
กินหอดพ่อหลวง
ยก
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็บรรยากาศ นี่คือสอง ออกเลยนะ
ค่าตัวน้องว่าไง 199
พี่น้องคะมากินต่อค่ะ สิหมดบ่เหนียว มันเผ็ดแห้งฉันว่าบ่มุมมันนี่ฉันดอก แก้มแก้เผ็ด
อีหลีอีหลี
เนี่ย
ด้วงเกลือ
ดวงเกลือ มาค่ะพี่น้อง
ต้องใส่ถั่วดินอีกด้วย
เขาเอิ้นอิหยังอ่ะ
ถั่วดิน ถั่วลิสงคั่ว
เขาเอิ้นอิหยัง
ตำข้าวเปียกไปแล้ว
นี่มาหลายขั้นตอน
ก็แซ่บ
เป็นตะเปียก
แต่ลวกใครไปเฮ็ดขายส่วนที่ได้แก็บละ
บอละกับเท่ากับขวดกับตอนนี้
คั่วไว้ก่อนบอก
ขายมือละสองโคกพอ
ปิดร้าน
ทันกับทันบ่ทันกับบ่ทัน